มาจากจังหวัดต่างๆนะคะ ทั้งลูกเสือเนตรนารี มาจากทุกภาคส่วนเลยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ทุกคนภาคภูมิใจนะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกโปรยปลายลงมา เด็กๆก็ไม่หวั่นนะคะ ไม่ย่อท้อยังคงสู้ต่อไปนะคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากำลังจัดขบวนแถวกันอยู่นะคะ แต่ละโรงเรียน แต่ละพื้นที่ แต่ละจังหวัด
จากกรณีโลกโซเชียลแชร์คลิปเหตุการณ์ชุลมุนขณะที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยและครูแต่ละโรงเรียนช่วยกันปฐมพยาบาลให้กับนักเรียนในชุดลูกเสือเนตรนารีจำนวนมาก หลังจู่ๆหลายคนเกิดอาการหน้ามืดจนอาเจียนออกมาพร้อมกันแบบผิดปกติขณะเข้าร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามสุพัชลาไสยเมื่อวานที่ผ่านมาขณะที่เพจท่านเปาโพสต์คลิปบางช่วงบางตอนของกิจกรรมเผยให้เห็นทั้งครูและนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆต้องยืนตากฝนอยู่กลางสนามขณะเข้าร่วมพิธีจนเสื้อผ้าเปียกปอนซึ่งคลิปนี้เองมีผู้ปกครองหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าฝนตกขนาดนี้แล้วทำไมถึงยังฝืนให้เด็กทำกิจกรรมอยู่อีกหรือบางคนตั้งคำถามว่ากิจกรรมเดินสวนสนามยังจำเป็นในยุคสมัยนี้หรือไม่โดยท่านเปาบอกว่าดูในถ่ายทอดสดช่องสามยังคิดเลยผู้ใหญ่แม่งนั่งใต้หลังคากันหน้าสลอนอยู่ในร่มส่วนเด็กแม่งปล่อยให้สวนสนามยืนตากฝนอุมากกิจกรรมที่แม่งไม่สร้างสรรค์และแม่งไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นขณะเดียวกันยังบอกอีกว่า ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีพวกมึงรู้ป่ะว่าเด็กหลายคนน่ะยังไม่ถึงบ้านนะล่าสุดช่องเจ็ดไปสอบถามนายวรัตน์พฤกษาทวีกุลเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าตนพร้อมน้อมรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ปกครองที่ไม่เห็นด้วยกับภาพรวมที่เกิดขึ้นโดยกิจกรรมดังกล่าวทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้เตรียมความพร้อมกันมากว่าหกเดือนทั้งเรื่องอาหารการกินและการรองรับเด็กจากโรงเรียนต่างจังหวัดที่เดินทางมาเตรียมตัวฝึกซ้อมกันล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนในระหว่างกิจกรรมมีอาสาสมัครที่ประจำตามจุดต่างๆเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งปีนี้มีลูกเสือเนตรนารีจำนวน ยี่สิบ คนเกิดล้มป่วยระหว่างทำกิจกรรมและได้รับการช่วยเหลือทันทีส่วนที่มีภาพทั้งครูและนักเรียนยืนตากฝนระหว่างทำกิจกรรมนั้นทุกฝ่ายได้ปรึกษาหารือร่วมกันแล้วโดยมีความเห็นตรงกันว่าสามารถจัดกิจกรรมต่อได้เนื่องจากฝนเริ่มซาลงอีกทั้งตัวแทนโรงเรียนแต่ละจังหวัดก็อยากร่วมกิจกรรมเพราะเป็นความภาคภูมิใจสักครั้งในชีวิตโดยเลื่อนเวลาจาก สิบเจ็ดนาฬิกามาเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและใช้เวลาทำกิจกรรมในสนามอีก สี่สิบห้า นาทีจนเสร็จแต่ทั้งนี้หากสภาพอากาศไม่เป็นใจจริงๆก็สามารถยกเลิกกิจกรรมได้ทันทีตามความเหมาะสมส่วนภาพที่ปรากฏว่าลูกเสือเนตรนารีออกไปอาเจียนกันด้านนอกเบื้องต้นทราบว่าเป็นโรงเรียนตัวแทนจากกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นช่วงที่กิจกรรมจบลงไปแล้วและอาการของทุกคนปลอดภัยดีหลังได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวที่สืบทอดต่อเนื่องมากว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีจะยังคงจัดต่อไปแต่จะมีการทบทวนและปรับปรุงรูปแบบให้เหมาะสมกับยุคสมัยและความปลอดภัยของผู้เข้าร่วม